สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรรณพรจะนำเลขดับลดต้นทุนร้อยสิบหน่วยมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาชมงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่ผ่านมางวดวันที่สองพฤษภาคมค่ะ หวยออกศูนย์หนึ่งเก้าค่ะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะ หลักร้อยได้ที่เลขสามค่ะ เลขสามก็ผ่านค่ะ หวยออกศูนย์หนึ่งเก้าค่ะ หลักสิบนะคะ หลักสิบได้ที่เลขห้าค่ะ เลขห้าก็ผ่านค่ะ หลักหน่วยได้ที่เลขแปด เลขแปดก็ผ่านนะคะ เรามาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆว่างวดนี้ จะได้เลขอะไรนะคะเพื่อนๆ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดับร้อยบนนะคะ งวดนี้วรรณพรได้ที่เลขสี่ค่ะเพื่อนๆ ดับสิบบน วันนี้วรรณพรได้ที่เลขหนึ่งค่ะ แล้วก็ดับหน่วยบนนะคะ ได้ที่เลขสองค่ะเพื่อนๆ สี่หนึ่งสองค่ะ งวดนี้นะคะ เรามารอลุ้นกันค่ะเพื่อนๆ ว่าหวยจะออกอะไรนะคะ ก่อนอื่นขอให้เพื่อนๆโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ